รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า นำเสนอ สาเหตุของการติดยาเสพติด ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้เยาวชนของเราต้องหันไปติดสิ่งเสพติดต่างๆ คือ เด็กมีปัญหาทางจิตใจกับครอบครัว กล่าวคือ ครอบครัวของเขาไม่มีความอบอุ่นเพียงพอที่จะให้เขารู้สึกประทับใจและน่าอยู่ หากในครอบครัวมีแต่ความร้อนรุ่ม พ่อกับแม่ไม่สนใจเด็ก ปล่อยให้เด็กอยู่กันตามลำพัง ความรักความเมตตาจากอ้อมอกของแม่และของพ่อนั้น เด็กไม่เคยได้รับรู้รสเลย ตื่นเช้าพ่อแม่ออกไปทำงาน ลูกออกไปโรงเรียน ระหว่างลูกกับพ่อแม่ไม่ได้ประสานงานกันในความเป็นอยู่ร่วมกัน โดยธรรมชาติของเด็กต้องการความอบอุ่นจากพ่อแม่ ต้องการการแสดงออกซึ่งความรักของพ่อแม่ ต้องการการเอาอกเอาใจ ต้องการอวดความสามารถของตนให้พ่อแม่เห็น ต้องการความภาคภูมิใจ และต้องการให้พ่อแม่ชมเชยตัวเอง แต่สิ่งเหล่านี้เขาไม่เคยได้รับเลย ในครอบครัวแห้งแล้งจากสิ่งเหล่านี้เหลือเกิน ก่อนลูกออกจากบ้านไปโรงเรียน แทนที่จะได้รับการโอบกอดจากแม่หรือพ่อ แกต้องออกจากบ้านไปด้วยความเหงาหงอย เพราะพ่อแม่ไม่สนใจ พ่อแม่มัวแต่จะสนใจตัวเองอย่างเดียว ตลอดวันของแกต้องออกไปเผชิญกับระเบียบอันเข้มข้นของโรงเรียน เหน็ดเหนื่อยกับการเดินทาง และคร่ำเครียดกับการเรียน ในสภาพเช่นนี้ หากทางโรงเรียนมีความอบอุ่นเพียงพอ ก็พอจะชดเชยได้บ้าง แต่ก็ไม่มากนัก เพราะบุคคลในโรงเรียน เด็กมีความรู้สึกว่าเป็นคนอื่น ไม่ใช่พ่อแม่ของแก และถ้าทางโรงเรียนขาดความอบอุ่นด้วย แน่นอน เด็กคนนั้นก็ต้องกระเจิงออกไปจากบ้านและโรงเรียนอย่างแน่นอน บางครอบครัว พ่อแม่ลูกอาจจะได้พบกันบ่อยทุกวัน แต่การพบกันนั้นมิได้พบกันด้วยความอบอุ่น พ่อแม่พูดกับลูกเหมือนนายพูดกับบ่าว เจ้าระเบียบจนลูกรู้สึกเหมือนอยู่ในคุก คำพูดที่พูดกับลูกมีแต่ความดุดัน ด่าด้วยคำหยาบ ใช้งานลูกอย่างหนักเกินกำลังที่แกจะรับได้ พ่อแม่บึ้งตึงเข้าใส่ลูกตลอดเวลา บางครั้งพ่อแม่ทะเลาะกันให้ลูกเห็น ด่าว่าตบตีกันโดยเปิดเผย ในบางครั้งพ่อแม่ระบายอารมณ์โกรธที่มีต่อกัน ลงใส่ลูก ชีวิตของลูกที่เจริญวัยขึ้นมาด้วยสภาพอนิจอนาถดังกล่าวนั้น เป็นชีวิตที่เหมือนกับต้นไม้ที่ขาดน้ำและปุ๋ย เขาจะเจริญเติบโตอย่างแคระแกร็น ขาดความสมบูรณ์ทั้งทางจิตใจและร่างกาย สภาพของเด็กที่พบปัญหาครอบครัวเช่นนั้น เขาจะเริ่มเบื่อบ้าน จิตใจของเขาร้อนรน อยากจะออกจากบ้าน วันวันหนึ่ง เขาจะต้องหลบออกไป เพื่อไม่พบเห็นสภาพอันแสนทรมานใจอย่างนั้น เขารู้สึกว่าพ่อแม่เกลียดชังเขา เขารู้สึกว่าเขาคือศัตรูของพ่อแม่ และเขาไม่ต้องการพบหน้าพ่อแม่ เพราะทุกครั้งที่พบ เขาไม่ได้ความเป็นพ่อแม่เลย เขาได้แต่ความเป็นนายกับทาส ความดุดัน ความเครียดขึง แน่นอน เมื่อเขาต้องออกไปจากบ้านจากครอบครัว เขาก็ต้องไปคบหากับเพื่อนฝูงวัยเดียวกัน ชีวิตของเขามีสภาพเหมือนเรือที่ขาดหางเสือ วัยเด็กเป็นวัยแห่งการทดลอง ต้องการพิสูจน์ความสามารถของตนเอง ต้องการกลบเกลื่อนสภาพปัญหาที่ตนได้รับ ต้องการระบายความกลัดกลุ้ม ต้องการลบปมด้อยของตน และต้องการสิ่งชดเชย ในสภาพเช่นนี้ไม่ยากเลยที่แกจะเริ่มติดสิ่งเสพติด แกจะเริ่มด้วยบุหรี่เป็นประถม ต่อจากนั้นจะเลื่อนขั้นมัธยมด้วยกัญชา และขึ้นอุดมศึกษาด้วยผงขาวเฮโรอีน ชีวิตที่ก้าวออกมาสู่ภายนอก ในสภาพกระเจิดกระเจิงและขวัญเสีย หาที่พึ่งไม่ได้ เขาจึงหันไปยึดสิ่งเสพติดเป็นที่พึ่ง และเป็นที่พักพิงทางจิตใจ เป็นชีวิตที่น่าสงสารเหลือเกิน หน้าที่ของพวกเราโดยรีบด่วนที่สุดคือ ต้องปรับสภาพของครอบครัวให้เป็นครอบครัวแบบอิสลามจริงๆ นั่นคือเป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่น เต็มไปด้วยความรัก ความเมตตา ความปรารถนาดี การให้อภัย โดยเฉพาะผู้เป็นแม่ จะต้องปฏิบัติตัวให้เหมือนกับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอน นั่นคือแม่ต้องใกล้ชิดกับลูกจะห่างเหินไม่ได้ ทั้งพ่อและแม่จึงเป็นบุคคลที่ต้องให้โอกาสแก่ลูกเข้ามาสนิทสนมอย่างจริงใจ อย่าทำตัวเองเหินห่างกับลูก อย่าสร้างช่องว่างระหว่างลูกกับพ่อแม่ และที่จริงธรรมชาติของลูกทุกคน ปรารถนาจะอยู่ใกล้ชิดกับพ่อแม่มาแต่ดั้งเดิมแล้ว เพียงแต่พ่อแม่บางราย ไม่ยอมให้โอกาสแก่ลูก จึงทำให้ลูกต้องผิดหวัง และต้องกระโจนออกไปหาอ้อมอกของคนอื่น จนในที่สุดก็โผล่เข้าสู่อ้อมอกของสิ่งเสพติด อัลกุรอานซูเราะห์ลุกมาน อายะห์ที่ 15 ระบุว่า และเจ้าจงใกล้ชิดสนิทสนมกับท่านทั้งสองในโลกนี้อย่างมีคุณธรรม ท่านทั้งหลายก่อนจะสายเกินแก้ก่อนที่เยาวชนของเราจะตกไปเป็นเหยื่อของสิ่งเสพติดกลายเป็นขยะสังคมเป็นที่น่ารังเกียจเดียดฉันในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเราได้ทำตามที่อัลกุรอานบัญญัติไว้ครบสมบูรณ์แล้วหรือยังเราตรวจสอบครอบครัวของเราบ้างหรือไม่ว่าเราได้ปกครองครอบครัวของเราด้วยระบบการปกครองแบบอิสลามนั่นคือระบบซอฮบะห์คือการใช้ระบบความสนิทสนมแบบเพื่อนมิใช่แบบนายกับทาสมิใช่แบบพ่อค้าที่แสวงหากำไรจากลูกมิใช่แบบเจ้าขุนมูลนายซึ่งจะก่อให้เกิดช่องว่างระหว่างลูกกับพ่อแม่ห่างไกลกันเหลือเกิน โปรดสร้างรอยยิ้มให้อบอวลภายในครอบครัวของเราโปรดสร้างมิตรภาพอันบริสุทธิ์สะอาดภายในครอบครัวของเราจงขจัดช่องว่างทั้งหลายให้ออกพ้นไปจากครอบครัวของเราจงขจัดทิฏฐิมานะระหว่างกันที่เคยมีอยู่ให้หมดสิ้นไปอย่างแท้จริงจงเลิกละความถือดีที่เคยมีต่อกันเมื่อครอบครัวมีความอบอุ่นด้วยสิ่งดีงามดังที่กล่าวมานี้เด็กของเราจะไม่เตลิดออกไปจากครอบครัวไปสู่สังคมภายนอก สังคมภายนอกในยุคปัจจุบันมีแต่ความชั่วช้าลามกมีอันตรายรออยู่สารพัดภัยพิบัตินานับประการชัยฏอนมันสร้างหลุมพรางดักไว้เต็มไปหมดไม่ว่าจะหลบไปทางไหนจะต้องพบกับหลุมพรางของมันหลุมพรางของชัยฏอนนั้นไม่ใช่สิ่งที่น่าเกลียดน่าชัง ชัยฏอนฉลาดพอที่จะสุมกุหลาบอันหอมหวานในหลุมพรางของมันเพื่อคนจะได้เต็มใจเข้าไปติดกับของมัน เมื่อรู้สึกตัวก็สายเสียแล้วด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์สันติสุขกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าโทรศัพท์ 073 452 535